ลิงไก่ไซย่าปะทะพระราชากับองคลักษ์เดี๋ยวมาดูพลังบอลยักษ์กันเถอะว่าราชาจะหน้าเหวอเป็นแบบไหนไป ไม่โอ้โหหน้าโคตรสิ้นหวัง เอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้วนี่เราก็ได้ใช้เจ้าลิงไก่ไซย่าปลดล็อก Achievement ได้ดวงตามาอย่างมากมายกันเลยทีเดียวตอนนี้พี่ก็ได้ login ประจำวันเก็บอะไรเพิ่มเติมจนตอนนี้มีดวงตาถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน กันแล้วนะถ้าจะให้เทียบดูก็นี่เลยใกล้แล้วเพื่อนอีกประมาณ สองหมื่น กว่าครับผมเราก็จะได้เจ้าไก่โฮคาเงะที่มีความเก่งกาจมาลองใช้ต่อสู้กันดูวิใครท้าด่วนแม่เวลาช่วงเย็นๆนี่รู้สึกจะเจอคู่ต่อสู้ที่ไม่คาดคิดสวัสดีเพื่อนโอ้โหเจ้าไก่ไร้ขนคิดจะมาท้าดวลอย่างนั้นล่ะสุดยอดไก่น้อยปะทะไก่ไร้ขน แม่ไม่คิดสินะว่าฉันจะใช้ตัวนี้สวัสดีเพื่อนอย่า ยังพูดไม่จบเลยเฮ้ยมาขัด <laughs> ฉันแข็งแกร่งไหมล่ะเพื่อนเลเวลตอนนี้ของพี่ เก้าพันสามร้อยสามสิบสี่ อุ้ยเรียกได้ว่าโคตรเยอะเฮ้ยแต่ขอบใจนะที่มาให้ดวงตามังกรสามดวงตอนนี้พี่ก็เก็บเงินมาได้นิดหน่อยประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านแต่ก็ยังไม่พอในการอัปเกรดเจ้าตัวนี้อยู่ดีอืมเดี๋ยวตอนนี้นี่เราอาจจะต้องเน้นเก็บดวงตาเพื่อปลดล็อกเจ้าตัวนี้ไปก่อนแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีสำหรับเจ้าลิงไก่ไซย่านนะพี่สู้ออนไลน์ไปประมาณ เก้าพันแปดร้อยสามสิบสอง ครั้งยังขาดอีกเป็นหมื่นนะผมเดี๋ยวเราก็จะมาใช้เจ้านี่เจ้านี่ต่อสู้ หลายๆคนน่าจะคิดถึงถ้าเราสู้ธรรมดาเจ้านี่ตัวพิเศษซะด้วยโอกาสชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงไก่ไซย่าปะทะไก่ภูเขาไฟ เฮ้ยใครจะเป็นฝ่ายชนะเอ่ยโอ้โหต่อยไม่เข้า ว้า เออ โอ้โหโดนเผาไฟลุกหัวเจอตัวพิเศษเจ้านี่ก็สู้ไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้ผู้เล่นออนไลน์ สี่พันเจ็ดร้อย น่าจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คนเยอะที่สุดมีไปเล่นเพิ่มมานิดนึงชนะ เจ็ดสิบสาม แล้วก็แพ้อยู่สี่ครั้งโอ้โห ปะทะไก่ไซตามะเลเวลหนึ่งลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่ไซตามะยอมรับความพ่ายแพ้ได้เลยสวัสดี จะพูดดีหรือว่าพูดไม่ดีใส่ <laughs> บอกไม่ถูกพลังกล้ามอกรับแรงกระแทกมาบอลยักษ์สีฟ้า อร่อยแน่เพื่อน ไม่ หน้านิ่ง แต่ก็ไม่รอดเฮือ ความแข็งแกร่งของเจ้านี่ทำให้ร่างกายยังคงอยู่ หรือ เอ็กซ์ พี ไม่ค่อยจะเยอะ งั้นตอนนี้เปลี่ยนด่านกันนิดหนึ่ง คู่ต่อสู้ถัดไป หวังว่าเจ้าลิงไก่ไซย่าของเราจะชนะแบบเรื่อยๆนะ โอ้โห ลูกเจี๊ยบเลเวลยี่สิบ ไม่น่าจะชนะ ลิงไก่ไซย่าปะทะสุดยอดไก่น้อย ออร่าเต็ม เฮ้ย นายกำลังจะเลื่อนขั้นเป็นแบบว่าโคตรลูกเจี๊ยบไซย่าแล้วใช่ไหมเนี่ย อนาคตต้องเป็นตัวฉันแน่นอน โอ้โหย เมื่อไหร่ฉันจะมีออร่าเหมือนนายวะเนี่ย เปลี่ยนด่านนะผม ลุยต่อเนื่อง เดี๋ยวถ้าแบบว่าไม่ไหวจริงๆ ค่อยนำเจ้าไซตามะมาต่อสู้ โอ้โหยไซตามะเลเวลยี่สิบมาแก้แค้น ถึงเวลาที่ฉันจะต้องโดนคืนแล้วงั้นสินะ อื้อหือ คงต้องยอมรับชะตากรรม ว้า กรามอกรับ เฮ้ย ไม่ไหวแล้วเพื่อน นี่รู้สึกว่าตอนนี้นี่เราจะมี quest ให้เราแพ้แบบว่า ห้าร้อย ครั้งใน Classic Match จะได้ สองพัน ดวงตากันด้วยนะ เฮ้ย คิระ อื้อหือ เราจะใช้ตัวไหนดี ไซตามะสิเพื่อน เออ มีคนท้าดวลต้องเอาเจ้านี่ โอ้โห ไซตามะปะทะไซตามะ เจ้าไก่ไซตามะหนึ่งหมัดปะทะไก่ไซตามะหนึ่งหมัด มีคนท้าดวล เราก็ต้องรับคำท้าสิเพื่อน แต่ใครจะเป็นฝ่ายชนะต้องมาดูกัน ว้าว โอ้โห เอาโอ้โห ให้เห็นเลยว่าเจ้าไก่ไซตามะของเราก็พ่ายแพ้แบบนี้ได้ ถ้าคิดจะเข้าดีๆนี่หนึ่งหมัดก็ล่วง สถิติ สี่ร้อยหกสิบหก โอ้โห ถือว่าเก็บแต้มตรงนี้ละกัน โอ้โห แบบนี้เจอเจ้าไก่แดง เจ้าไก่ไซตามะปะทะเจ้าไก่แดงออร่าม่วง ออร่าของนายนี่ช่างสวยงาม I love you เฮ้ย น่ารักเหลือเกิน อื้อหือ ไม่อยากปล่อยพลังหมัดใส่เลยเพื่อน เดี๋ยวพี่จะต้องเก็บเลเวลขึ้นแบบว่าเลเวล หนึ่งหมื่น กันให้ได้ครับผม เงินเดิมพันอาจจะเยอะขึ้น ทำให้เราเก็บตังค์อัปเกรดเจ้า ดี เจ้าตัวนี้อาจจะง่ายดายมากกว่าเดิม กลับมาเป็นเจ้าตัวนี้ยังเห็นหน้าเวอร์ๆของแม่แต่ละตัวยังไม่ครบ disconnect เอาใหม่สิ โอ้โห ไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยากจะเห็นหน้าเวอร์เวอร์โอ้โหหมัดปัดกระสุน เอ้ยโอ้โหพลังของเราโหดกว่าครับผม ว้า ชาร์จพลังแล้วก็ปล่อยไปเลยเพื่อน หน้าเหวอแบบ อื้อหือ เหวอสุดๆ มาเล่นตัวนี้เพราะอยากจะเห็นหน้าแบบนี้นี่แหละ มีตัวอื่นอีกไหมเอ่ย ไก่หุ่นยนต์อะไรพวกนี้ ฉันอยากจะเห็น โอ้โห เจ้าไก่ดำขนฟู ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่ดำขนฟู ช่วงนี้หนาวขนก็เลยฟู อุ๊ยหัวเราะไม่กลัวอย่างนั้นเหรอเพื่อน แม่หน้าแบบนี้เฮ้ยจะเกรงกลัวแบบไหน เดี๋ยวมาดูกัน ว้า รับรองว่าหน้าตลกแน่นอนนะผมเอาไป ว้า อย่างที่คิด <laughs> ลาก่อนเพื่อนเปลี่ยนด่านสิ เก็บอันดับตรงนี้ไปเรื่อยๆก่อนละกันโอ้โหไก่ผู้คุม ลิงไก่ไซย่าปะทะไก่ผู้คุมเกมเฮ้ยอย่างนายนี่หน้าไม่เหวอใช่ไหมถอดหน้ากากให้เห็นหน่อยสิเพื่อนอย่าเตะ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 อืมอย่า รอดูได้เลยรับรองว่าเหงื่อตกเอาไปกิน โอ้ยไม่เหงื่อตกทำหน้านิ่งยืนตัวแข็ง <laughs> เป็นผุยผงไปอีกหนึ่งคน เฮลโหลสวัสดีโอ้โหเจอเจ้าไก่ดำธรรมดากันบ้างลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่ดำธรรมดา เจอไก่ขนฟูไปแล้วเจอตัวธรรมดาบ้างก็น่าจะสบายสบายลุย พลังหมัดกระหน่ำใส่หน้ามัน เอาบอลยักษ์ไปกิน หน้าเหวอโอ้ยแผงคอนี่ถึงกับพอง ลาก่อนเจ้าผุยผงแม่กลมกลืนไปกับทรายในทะเลทรายไปซะเล่นตัวนี้นี่ เลเวลไม่ค่อยจะขึ้นเลยนะเนี่ยเจอเจ้าไก่ขาวอุ้ยแต่สู้ไม่ได้เฮ้ยเลเวลเยอะสวัสดีเพื่อนคนนี้นี่ทักทายหัวเราะหัวเราะอะไร เอ้ยหัวเราะที่ฉันแพ้ละสิ <laughs> โอ้ยกนิ้วเฮ้ยชาติไหนเราจะได้อัปเกรดเจ้า ลิงไก่ไซย่าของเรานะ เจ้าไก่แดงเลเวลหนึ่ง ได้เห็นหน้าเวอร์ของนายแล้วนะลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่แดงตัวอย่างเล็กฉันแข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้อย่า เอาละเพื่อนได้เวลาชิมลูกบอลยักษ์ของฉันเอาไปเลย ว้าวหน้าเวอร์เวอร์เป็นแบบนี้ เฮือ แม่ชิวดีจริงๆเจอตัวเลเวลหนึ่งบ่อยๆนะเพื่อนฉันจะได้ชนะโอ้ ได้เห็นพระราชาหน้าเหวอแน่ ลิงไก่ไซย่าปะทะพระราชากับองคลักษ์โอ้จะหน้าเหวอทั้งสามคนเลยหรือเปล่า <laughs> ต่อสู้เตะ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  เดี๋ยวมาดูพลังบอลยักษ์กันเถอะว่าราชาจะหน้าเหวอเป็นแบบไหนไป ว้าวโอ้โหมงกุฎหลุด <laughs> ทุกตัวนี่ถอดใจกันหมดและแล้วก็กลายเป็นเศษฝุ่นรวมกันอืมเพิ่งเคยเห็นพระราชาที่โดนบอลเกงกิตัวต่อไปจะเป็นตัวไหนเอ่ยมากันเยอะๆอุ้ยเจ้าไก่บาดเจ็บลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่บาดเจ็บเจียนตายอุ้ยเจอบอลยักษ์เข้าไปอีกนี่น่าจะหมดกำลังใจ <laughs> เฮ้ยพลังหมัดรัวคนบาดเจ็บ ไม่อยากจะทำแต่ก็ช่วยไม่ได้ครับผมปิดชีพไม่โอ้โหหน้าโคตรสิ้นหวัง <laughs> เอือ มยอมเลยนะเจ้านี่ไม่ไร้ความปราณีเดี๋ยวตอนนี้เราจะเอาเจ้าไก่ไซตามะมาสู้เจ้านกกระจอกเทศเลเวลสองร้อยสามสิบต่อยเจ้านกกระจอกเทศกันหน่อยไปเลยเพื่อนชาร์จพลังเต็มเปี่ยม เฮ้ยโอ้โหห้าสิบห้าล้านนี่แหละพลังที่แท้จริงของนายอืมห้าสิบห้าล้านหมัดสอง ห้าสิบห้าล้านหมัดสามห้าสิบห้าล้านหมัดสี่ โอ้โห กระหน่ำแบบรัวๆเฮ้ยห้าสิบห้าล้านทุกหมัดเป็นไปได้ไงวะเนี่ยโอ้โหได้ดวงตามาอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่แสนสี่หมื่นสองพันกันแล้วนะดวงตามังกรสู้เจ้ามังกรสักนิดหนึ่งสิมาแล้วเพื่อนเจ้าไก่ไซตามะปะทะเจ้ามังกรเราจะไปได้ขนาดไหนเอ่ย พลังหมัดกระแทกทีเดียวดวงตาหลุดโอ้โหเดี๋ยวไปดูตอนที่เราไปแบบด่านลึกๆกันเลยดีไหมตอนนี้นี่เราจะสามารถต่อยมันตายได้ในหมัดนี้หรือไม่ เฮ้ยเอาละเลเวลห้าก็ผ่านได้สบาย เอาละเลเวลเจ็ดผ่านหรือเปล่าโอ้ย เป็นไงเจ้าไก่ไซตามะ ผ่านแบบ ยอดเยี่ยมสี่สิบสี่ดวงตาแล้วนะเอาละหมัดเลเวลแปดกระจุยอุ้ย เหลือเลือดแค่เนี้ย เหลือเพื่อเอาละหมัดปลิดชีพเลเวลแปดเอ้ยได้มาอีกยี่สิบห้าดวงตาเป็นหกสิบเก้ากันแล้วครับผมไปต่อเลเวลเก้าเราก็จะต้องเอาชนะให้ได้ครับผมเอาละเฮ้ยบรุ่ง อุ้ยเลือดยังอึดแม่ต่อยห้าสิบห้าล้านยังไม่ตายแบบง่ายๆเลยนะเลเวลเก้าเนี่ยเอาละหมัดสุดท้ายของเลเวลเก้า ได้มายี่สิบห้าดวงตา เก้าสิบสี่พี่คิดว่าควรจะพอแล้วนะเพราะว่าเล่นยากเกินอุ้ยเก้าสิบสี่ดวงตาถ้าผ่านเลเวลสิบอย่างที่บอกว่าจะได้ หนึ่งหมื่น แต่เอาเก้าสิบสี่ไว้ก่อนเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเจ้าไก่ไซตามะกว่าจะมาถึงเลเวลเก้าก็สำหรับในคราวหน้านะครับผมเราจะมาทำอะไรกันต่อนั้นเดี๋ยวก็มารับชมกันต่อในครั้งหน้ากันนะจะพยายามเก็บ rank ให้ได้เยอะๆแล้วก็จะพยายามเก็บเงินให้ได้เยอะๆด้วยจะได้อัปเกรดลิงไก่ไซย่าแล้วก็จะได้ปลดล็อกเจ้าไก่โฮคังเงะสักทีใกล้เข้ามาเรื่อยๆแบบสุดๆใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบทำตอนหน้ากันต่อด้วยสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ